ลงใต้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างหลายจังหวัดเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคะแต่ว่าเช้านี้ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีมีน้ำเหนือจากยะลารวมไปถึงนราธิวาสไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีทำให้บ้านเรือนกว่า300หลังยังคงมีน้ำท่วมสูงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูจากสภาพอากาศในรูปเนี่ยแดดเริ่มออกแล้วท้องฟ้าเริ่มเปิดชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันได้นะคะเพราะว่าฝนหยุดตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แต่ว่าระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีสูงขึ้นจากเดิมอีก 1-2 เมตรโดยมีมวลน้ำไหลลงมาค่ะก่อนไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วก็เข้าท่วมในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีโดยเฉพาะหมู่ 1 ถึงหมู่ 3 บ้านจางาตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีบ้านเรือนกว่า300หลังนะคะคุณผู้ชมจมอยู่ใต้น้ำถูกน้ำท่วมรถทุกชนิดสัญจรยากลำบากชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรแล้วก็นำรถนำสิ่งของมีค่าขึ้นมาไว้บนที่สูงแบบนี้ค่ะ แต่ที่จังหวัดพัทลุงสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะอยู่ที่อำเภอตะโหมดอำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์และศรีบรรพตน้ำป่าเริ่มลดลงก่อนที่ระดับน้ำที่ท่วมก่อนหน้านี้มันเริ่มคลี่คลายลงก็คือเริ่มลดลงในบางส่วนแต่ว่ามวลน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะยังไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มในหลายตำบลก่อนจะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 5 ตำบลเขาชัยสนรับน้ำมาจากอำเภอตะโหมดและระดับน้ำยังคงท่วมพื้นที่การเกษตรอยู่ส่วนพื้นที่ตำบลหานโพอำเภอเขาสนชัยเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากอำเภอกงหราทำให้หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 10 ชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวต้องได้รับผลกระทบและนี่เป็นสวนยางนะคะน้ำท่วมสูงเลยส่วนอีกที่หนึ่งนะคะมีช่างทาสีชื่อว่านายยอดอายุ 37 ปีเป็นช่างทาสีชาวไทยใหญ่ตอนนั้นเข้าไปพลัดตกคลองระบายน้ำบริเวณทางน้ำสามแพร่งในพื้นที่บ้านทุ่งส้มในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปทอดแหอยู่ค่ะแต่จู่ๆมีน้ำเนี่ยค่ะเป็นริมคันคลองที่ลาดชันแล้วก็ดันลื่นตกลงไปนี่ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่มีชาวบ้านมีหน่วยกู้ชีพมีเพื่อนบ้านออกมาร่วมกันค้นหาแต่ว่ายังไม่พบตัวตกลงไปเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะตอนแรกเห็นลอยไปก่อนประมาณ3 กิโลเมตรยังตะเกียกตะกายได้นะ
แล้วหมดแรง
หมดแรงค่ะจู่ๆก็จมลงไปชาวบ้านบอกว่าน่าจะต้องรอร่างเนี่ยลอยขึ้นมาเองเพราะว่าอาจจะถูกพัดลงไปในทะเลสงขลาแล้วนะคะส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลาตอนนี้เริ่มคลี่คลายลงแล้วค่ะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกของรัฐบาลนะคะท่านออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นห่วงชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องของชาวบ้านที่เขาไปขับรถตกสะพานบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 5 ตำบลภูเขาทองเสียชีวิตไป 6 รายและตอนนี้สูญหายอีก 1 รายท่านบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยและสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดป้ายให้มันชัดเจนไปวางกรวยวางแนวทางไว้นะคะเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเกิดอุบัติเหตุและขอให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปเร่งดูแลเยียวยาชาวบ้านในพื้นที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลด้วยและให้ความช่วยเหลือในการจัดพิธีศพผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ด้านกรมอุตุค่ะออกมาประกาศบอกว่าตอนนี้ภาคใต้ตอนล่างฝนลดลงแล้วเพราะว่าตกถึงเมื่อวานนี้นะคะดังนั้นสถานการณ์น้ำต่างๆน่าจะเริ่มคลี่คลายลงคลื่นลมฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรดังนั้นก็ยังต้องแจ้งเตือนนะคะให้ชาวเรือก็คือถ้าเกิดว่าจะออกเดินเรือเนี่ยงดไปในที่ที่มีฝนตกก่อนนี่ก็คือเป็นภาพเก่านะคะที่ เป็นโรงพักแห่งหนึ่งอ่ะน้ำท่วมนะคะแล้วก็ท่วมมิดรถเลยคุณผู้ชมดูนะสถานการณ์คือน่ากลัวมากนะคะ
แต่ว่าภาคอื่นตอนนี้เตรียมที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะ
เตรียมร้อนค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ